ป้อนจะป้อนแม่เหรอ แกะขนมให้แม่ แกะขนมให้แม่จ้า
แกะไงวะเนี่ย
ป้อนแม่ ป้อนเลย อ่าอ่ามอร่อยไหมถามไหม
อร่อย
ถามดิอร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อย
เอาไปทิ้งดิ อะไรที่อมอยู่อะ เอาไปทิ้ง
โอ้โหเผ็ดอีกแล้ว
เผ็ดไง เผ็ดอร่อยกินน้ำ ไม่หาเก้าอี้มา
นะเก้าอี้ว่างอยู่
น่ะเก้าอี้นะว่างไปเอามาดิ น่ะ เก้าอี้อ่ะ
เผ็ดเห็น
นี่ให้พี่เต้นั่ง นั่งเอารองเท้าออก วันนี้พา ลูกๆมาเยี่ยม ให้กำลังใจ มาให้กำลังใจ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
บอกให้แม่หายไวๆ
แม่หายไวๆนะคะ
อืม
อะไร
เนื้อผ้าดีว่ะ
อืม
เนื้อเนื้อผ้าดีสวย
อยากอยากใส่มั่ง
สีม่วงไง กางเกงสีม่วงสวยอ่ะ เขาเท่เขาเท่เขาเท่ ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วหมอให้ออก ได้กี่วันกี่วัน
ไม่รู้อะ
นะ
ความดันยังลงอยู่เลยอะ
ความดันยังลงอยู่เลย
อืม
ความอ้าวเขาวัดแล้วเท่าไหร่ตอนแรกบอกแปดสิบเก้าไง
ก็แปดสิบเก้าก็ต่ำเขาจะเอาเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยกว่า
แล้ว หนึ่งร้อย
อืม
ความดันปกติต้องหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อยยี่
เออน่ะ
ความดันต้องร้อยร้อยยี่ ใช่ไหมลูก
เฮ้ยแม่ขอยาดมดิ ตูดมันอะ
แม่ขอตูดยาดมหน่อย
แม่ขอตูดจะดมหน่อย
อ่า ขอตูดยาดมหน่อย อันนี้ก็กินไม่แบ่งเลยอ่ะ โอ้โห
แบ่งพี่เต้มั่งสิลูก
เออไม่เอาให้พี่เต้หน่อย เอา น้องน้องป้อนเนี่ย เอาหน่อยดิน้องป้อนน้องป้อนน้องป้อนอ่าอ่า อร่อยไหมถามดิ
อร่อยไหม
อร่อยไหม นี่
อืม
อร่อยไหม เห็นหน้าแม่แล้วเป็นไง หายคิดถึงยัง
หายแล้ว
หายคิดถึงแล้วอืม
ยังยังไม่คิดถึง
นะ
ยังไม่หายคิดถึง
ยังไม่หายคิดถึงอืม เราถามแม่ดิแม่หายคิดถึงหนูยัง
แม่หายคิดถึงยัง
ถ้าหายแล้วหนูไปแล้วนะ <laughs> แม่หายคิดถึงยัง
ยัง
ถ้าหายคิดถึงจะไปแล้วนะ <laughs> หายคิดถึงไปแล้วนะ
สต็อกก่อน หิวน้ำ
มาเดี๋ยวก็ มะเงกลง มะเงกลงเลย ใช่ไหมกลับบ้านปะ กลับบ้านยัง สู้ๆอืม กินข้าวได้ยัง
อืมหมอให้กินนมเนี่ย
นมอะไร
นมที่เคยกินน่ะ
อ๋อได้กินแล้วใช่ไหม
อืม
ถึงว่าดูดีขึ้นอ่ะ จริงๆนี่แม่สวยด้วย
แม่สวยด้วย
แม่
แม่
แม่สวยด้วยอะไรนะอะไรนะพูดไหม
แม่สวยทั้งผมยาว
นี่ โอ้ บอกเอาตังค์ไปกินขนมไหมล่ะคุณ <laughs> นี่ยอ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 
เอาตังค์กินนมมา เอ๊ะติดไว้ก่อน
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน
อร่อย
แล้วข้าวเย็นไหม
กินไปแล้ว
อ๋อเหรอ
ผัดมะละกอดีนะไม่ใส่พริกเยอะอะ
อืมกินได้พอกินได้ใช่ไหม
อืม
อืม
กินแต่มะละกอนะข้าวไม่ได้กินนะข้าวครึ่งดิบครึ่งสุก
แหม มีข้าวมีครึ่งดิบครึ่งสุกด้วย วันนี้วันเสาร์เนาะ
ใช่เลย
ตอนนี้กี่โมงวะสี่โมงกว่าได้เนาะ สี่โมง
เนี่ย
อ๋อ ห้า ห้าโมง ห้าโมงกว่าห้าโมงกว่า
หกโมงครึ่งแล้วก็ค่อยกลับ
ห้าโมง
หกโมงครึ่งแล้วค่อยกลับ
หก
ทำไมทำไมกลับเย็นอย่างอะลูก
นะ
นี่ห้าโมงอ๋อห้าโมงจะครึ่ง เอ๊ะตอนเราออกมาเราสี่โมงกว่าแล้วเนาะ ไปแวะตลาด
กรอกน้ำตั้งอย่าง